สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญที่ตรงตามรายการที่ผมรับซื้อนะครับ ที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้สอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับ อ่า เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ เป็นกลุ่มนะครับ search หากลุ่ม SaranromCoinChannel นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมนะครับ ก็จะได้เข้าร่วมกลุ่มกับผมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะมารีวิวเหรียญที่ซื้อมานะครับ อันนี้คือ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ แล้วก็ ยังไงอะ ได้มานะครับจาก ต่างจังหวัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายของผมเพิ่มอีกหนึ่งเครือข่ายนะครับ ก็คือจาก เชียงใหม่ นะครับนี่นะครับ ก็จากเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ อันนี้ได้มา เหรียญสองบาทนะครับ เอากันชัดๆเลยนะครับ เหรียญสองบาทที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ แบบปกติธรรมดา ย้ำนะครับ เหรียญสองบาท ปกติธรรมดาไม่ใช่ Error Coin นะครับ รับซื้อปีห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ได้มาแบบเป็นถุงนะครับแต่ก็คือเป็นถุงที่ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้คือสั่งซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เหรียญสองบาทปีห้าหนึ่งนะครับ จะรับซื้อเหรียญละสี่บาท นะครับ อันนี้คือราคานี้ ถ้าช่องไหนซื้อได้แพงกว่านี้ก็สามารถส่งไปขายช่องเหล่านั้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็น มันแต่ละช่องมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมขอ อธิบายนิดนึงนะครับ แต่ละช่องรับซื้อไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ แล้วช่องผมก็เป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ห้าหนึ่งสีทองนะครับ ซื้อ เหรียญละสี่บาทนะครับ ห้าศูนย์ สอบถามกันมาเยอะนะครับ สี่แปด สี่เก้า รับไหม ไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมแจ้งไว้ชัดเจนตั้งแต่ เริ่มทำคลิปลง YouTube เลยนะครับ ก็หลายเดือนมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ซื้อปีพศเดียวก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ สองบาทปีห้าศูนย์ เดี๋ยวให้ดูในนี้ก็ได้นะครับ มันจะชัดเจนกว่า อันนี้ได้เป็นเศษมานะครับ อันนี้ก็ได้จากร้านค้าในพื้นที่นะครับเห็นไหมครับ ร้านค้าในพื้นที่เขาเก็บไว้ให้นะครับ เหรียญสองบาทปีห้าศูนย์ รับซื้อเหรียญละ หกบาทนะครับ มีอะไรติดมาด้วย เดี๋ยวดูกันนะครับ สิบ บาทเนื้อเกินมีเรือนะครับ อันนี้เหรียญละไม่เกินยี่สิบ บาท สิบ บาทปีสี่สี่นะครับ เหรียญละสิบห้าบาท อันนี้ซื้อในร้านซื้อจากร้านค้าในพื้นที่นะครับ สิบ บาทปีสี่สี่นะครับ เหรียญละสิบห้าบาท อ่า มีอีก อ่า สิบบาทปีสี่สองนะครับ ซื้อเหรียญละยี่สิบ สามสี่ ซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับ อันนี้ก็คือนอกกล่องมีแค่นี้นะครับที่ได้มาในคลิปนี้นะครับ อันนี้คือนอกกล่องนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูในกล่องนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นเครือข่าย แจ้งได้เลยว่าเป็นเครือข่ายของผมจากเชียงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเช็คเสร็จผมก็โอนเงินให้กับ ให้กับน้องท่านนี้นะครับ ก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook ด้วยนะครับ ก็ก็คุยกันนานแล้วก็ อ่าก็ถือว่าสนิทกันนะครับ ก็ส่งเหรียญมาขายบ่อยนะครับ จากเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ นอกกล่องนะครับที่ดูก็มี อันนี้คือชัดๆเลยนะครับ รับซื้อปีห้าหนึ่งสีทองเหรียญละสี่บาท ปีห้าศูนย์สีเงินเหรียญละหกบาทนะครับ อันนี้จบไปหนึ่งส่วนแบบเร็วๆนะครับ คราวนี้มาดูในกล่องกันนะครับ แกะกันเลยครับ แต่ว่าน้องเขาแพ็คมาไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับ มาถึงผมก็สกอตเทปขาดแล้วนะครับ แพ็คควรจะแพ็คให้แบบ แน่นหนาสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า ถ้ามันของมันหายไปแล้วมันจะยุ่งยากนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ยังอยู่ในหลอดนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ได้เหรียญอะไรมานะครับ จาก เครือข่าย เครือข่ายผมอยู่ไกลเลยนะครับ อยู่เชียงใหม่ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดถุงเลยนะครับ ออกมาแล้ว นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ในนี้ไม่มีแล้ว ได้อะไรมาบ้าง ได้อะไรมาบ้างนะครับ ผมขออนุญาต จัดนิดนึงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาคุยกันทีหลัง เหรียญสองบาทตัวนี้เดี๋ยวคุยกันทีหลังนะครับ เทออกมาจากถุงนะครับ เหรียญเนี้ยสองบาท สี่หนึ่ง โอ้โห นึกว่าจะไม่มีสี่หนึ่งเสร็จแล้วสี่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมก็ซื้ออยู่แปดสิบนะครับ นี่นะครับ น้องเขาเป็นร้านค้านะครับ เชียงใหม่นี่เหรียญเยอะนะครับ น้องเขาน้องท่านเนี่ย เป็นร้านค้านะครับ แล้วก็เขาก็เก็บเหรียญ ส่งมาให้ผมบ่อยนะครับ ก็หลายๆคลิปก็มาจากเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่นี่เหรียญเยอะนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมมองเห็นไหมครับ ผมขอจัดนิดนึงนะครับ โอเค รอบนี้ก็น่าจะ พอได้จัดชุดแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับ ขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญสิบ หมุนเวียนนะครับ เหรียญสิบหมุนเวียนที่ยังพบเจออยู่นะครับ อันนี้ก็คือน้องเขาเป็นร้านค้านะครับ เป็นร้านค้าจากจากเชียงใหม่นะครับ สี่สาม สี่สี่ ก็ยังเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อยนะครับ มองเห็นนะครับ นี่มีเหรียญนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็ เริ่มจากเหรียญนี้ก่อนเลยนะครับ เหรียญสิบบาทที่รับซื้อนะครับ ไม่แน่ใจว่าครบหรือเปล่า ขาดสี่สอง ขาดสี่สอง เดี๋ยวยืมสี่สองจากถุงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมทำเป็นคลิปเหรียญบาท เหรียญสิบบาทเลยแล้วกันนะครับ เหรียญสิบบาทที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ เดี๋ยวขอหาเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีเหรียญมันได้มาเกือบครบนะครับ อ่า ปีสี่สอง อันนี้รวมเหรียญกันเลยนะครับ อันนี้จากเชียงใหม่นะครับ เครือข่ายของผมเองนะครับ เป็นร้านค้านะครับ ได้เหรียญสิบบาทปีสี่สี่มานะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่สี่นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ติดอันดับเหรียญผลิตน้อยนะครับ อ่า รับซื้อ เหรียญละ สิบห้าบาทนะครับ ฟังกันชัดๆเลยนะครับ ใครจะว่าซื้อถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมซื้อราคานี้นะครับ ผมมีราคาขายอยู่ในใจแล้วนะครับ คน <laughs> ลูกค้าจะชอบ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 มาสั่งจองนะครับ แต่คือผมจะไม่ค่อยมีของนะครับ ปีสี่สี่นะครับ รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ จำนวนการผลิตไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่า อาจจะจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตัวเลขมันจะเยอะไปนะครับ จำแค่ปีพศก็พอนะครับ ปีสี่สี่บวกกับปีสี่สาม รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ สี่สี่แล้วก็สี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ แล้ว ราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มีปีสี่สอง เหรียญสิบบาทปีสี่สอง เหรียญสิบบาทปีสี่สาม แล้วก็เหรียญสิบบาทปีห้าสาม สามพศ สามพศนี้นะครับ รับซื้อ เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ รับซื้อยี่สิบนะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะถูกกว่าช่องอื่นๆนะครับ ก็คือผมก็บอกตรงๆนะครับ ก็มีหลายๆช่องอาจจะรับซื้อสูงกว่านี้ ก็อยู่ที่เพื่อนๆต้อง พิจารณากันเองนะครับ คือผมก็นำเสนอตรงไปตรงมานะครับ ไม่ต้องอ้อมค้อม ซื้อยี่สิบนะครับ ก็คือซื้อยี่สิบ ไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับ มา มาดู มาดูได้ว่าเหรียญตัวไหนมันราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วเหรียญแบบไหนที่ซื้อขายได้เลยวันนี้นะครับ สี่สอง สามสี่ แล้วก็ห้าสามนะครับ ช่อง ช่องผมซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ซื้อแปดสิบนะครับ ราคาณปัจจุบันวันนี้นะครับ ซื้อเหรียญละ แปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมหาพระเอกอีกเหรียญหนึ่งขอเวลาสักครู่นะครับ เหรียญ เหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่แปดร้อยนะครับ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพศนี้นะครับสามสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็คือแพงสุดนะครับ แพงสุดที่เป็นเหรียญปีพศที่ ที่เรามีโอกาสพบเจอนะครับปีสามสิบเอ็ดนะครับซื้อเริ่มต้นที่แปดร้อยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สภาพ สภาพแปดร้อย เก้าร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพแปดร้อย เก้าร้อยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้ามาสภาพนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับเฟืองเต็มแบบนี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับปีสามหนึ่ง เหรียญละ เริ่มต้นนะครับถ้าไม่ชำรุดอ่ะแปดร้อย เก้าร้อยได้นะครับถ้าไม่ชำรุดไม่โดนเจียไม่อะไรแปดร้อย เก้าร้อยได้แต่ว่าถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ นะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นะครับปีสามหนึ่ง นี่นะครับก็พอดีได้เหรียญมานะครับก็เลยแวบขึ้นมาเลยนะครับว่าทำเป็นคลิปเหรียญสิบบาทดีกว่านะครับก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดปีพศนะครับที่ มีราคาแล้วก็ซื้อขายได้เลยวันนี้ไม่ต้องรออีกหลายๆปีนะครับส่วนปีอื่นๆนะครับช่องผมยังไม่ได้รับซื้อมีสอบถามกันมาเยอะนะครับปีสี่สิบ เหรียญสิบ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ปีสามสิบหกปีสามสิบห้า ปีห้าสิบสองปีห้าสิบสี่ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับดูแค่นี้พอนะครับแต่ละช่องรับซื้อไม่เหมือนกันนะครับถ้าจะขายช่องผม ช่องผมชื่อช่องว่า SaranromCoinChannel ถ้าจะขายช่องผมนะครับเหรียญสิบที่ผมรับซื้อ ดูที่ปีพศอย่างเดียว ปีสามหนึ่ง ปีสามหนึ่ง ปีสี่หนึ่งนะครับ ปีห้าสาม ปีสามสี่ เห็นไหมครับ <laughs> ปีสามสี่นะครับ แล้วก็ปีสี่สองไม่แน่ใจผมเอาวางไว้ตรงไหนแล้ว ปีสี่สอง นะครับ แล้วก็อีกสองปีพศก็คือปี สี่สามแล้วก็สี่สี่นะครับราคาผมก็แจ้งไปแล้วนะครับถ้าใครมีก็ เก็บก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องกังวลเรื่องราคานะครับถ้าไม่รีบขายก็คือเก็บเก็บตามพศก่อนนะครับแล้วก็ได้เยอะๆอยากขายแล้วก็ค่อยมาสอบถามราคาอีกทีนึงก็ได้นะครับเพราะว่าราคามีการปรับเปลี่ยนทุกวันนะครับอนาคต เพื่อนๆเก็บได้เยอะแล้วนะครับถึงเวลาที่จะขายราคาอาจจะขยับสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าใครไม่รีบ ก็แนะนำให้เก็บก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่พอใจในราคาณปัจจุบันวันนี้ก็ส่งมาขายได้เลยนะครับ ยินดีรับซื้อเหรียญหลักๆเหล่านี้ที่ผมรับซื้อนะครับอ้อลืม ลืมเหรียญสองบาทนะครับ เมื่อกี้พูดยาวไปเลยนะครับ เหรียญสองบาทเหรียญนี้นะครับ ก็เห็นไหมครับ มีมีความพิเศษยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องชั่งน้ำหนักนะครับ <laughs> อันนี้คือคือน้องเขาส่งมานะครับ ผมก็ขอซื้อเขานะครับ เหรียญนี้นะครับ ซื้อมาไม่แพงนะครับ นี่นะครับ สองบาทสีทองนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สามจุดเก้าแปด นะครับ น้ำหนักบวกลบนะครับ อาจจะด้วยเครื่องชั่งหรือว่าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าปกติมาตรฐานนะครับ เหรียญใหม่ๆนะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับ ก็เหรียญนี้ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อ แต่เป็นเหรียญที่น้องเขาเจอแล้วเขาก็นำเสนอมานะครับ นี่นะครับ ผมก็เออเก็บไว้ ขอซื้อเก็บไว้นะครับ ก็ก็ซื้อไม่แพงนะครับ ก็น้องเขาก็จะให้ฟรี แต่คือผมก็เออขอซื้อ ห้าสิบ แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เอามาขายต่อ เพราะว่าเหรียญแบบนี้มันมันมันเป็นอะไรที่น่าเก็บมากกว่านะครับ นี่นะครับ ขายก็ไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอาเก็บไว้ทำเป็นเป็นยังไง เป็นตัวอย่างในการทำคลิปให้ความรู้กับเพื่อนๆดีกว่านะครับ อาอาจจะลักษณะเหมือนกับปั๊มเคลื่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ปั๊มเคลื่อนออกมาด้านนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ได้มาจากเชียงใหม่ ก็เดี๋ยวรอเผื่อว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญตัวนี้ออกมาใหม่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยเอามาทำคลิปอธิบายเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็เดี๋ยวเหรียญตัวนี้ได้มาก็ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เก็บไว้เป็นยังไงอ่ะ เป็นเป็นข้อมูลเป็นเป็นเป็นวัตถุดิบ <laughs> เป็นวัตถุดิบในการทำคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็มันก้ำกึ่งเหรียญพวกนี้มันก้ำกึ่งว่ามันมีสองแนวทางนะครับ ก็คือหนึ่งผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับ หลายๆหลายๆท่านก็มองว่าผิดพลาดจากกระบวนการผลิต แต่ว่าก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นต่างนะครับ ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นการชำรุดหรือว่าคนมากระทำนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครถูกใครผิดนะครับ การสันนิษฐานแล้วแต่มุมมองและแต่ความคิดนะครับ ก็คือก็มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ก็คือผมก็ก็บอกตรงๆ ผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่น้องเขาเสนอมานะครับ จะให้ผมก็เออไม่เป็นไร เก็บไว้ซื้อวิชามาละกันนะครับ นี่นะครับ ก็ซื้อมา ห้าสิบบาทนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ เหรียญนี้เอามาเป็นวัตถุดิบในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหมือนปั๊มเคลื่อนอะนะครับ หรือว่าปั๊มยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวผมขอหาข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับเหรียญนี้เดี๋ยวผม เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นอีกหนึ่งรายการที่ที่ที่ ไม่ใช่หนึ่งรายการเป็นอีก หนึ่งคลิปนะครับแล้วก็อีกหลากหลายชนิดเหรียญปีพศที่รับซื้อนะครับก็คลิปนี้ก็ขอทำเป็น เหรียญสิบบาทนะครับเจ็ดปีพศที่รับซื้อเลยแล้วกันนะครับเจ็ดอันดับเหรียญสิบบาทนะครับที่รับซื้อนะครับก็ตามน้ำไปเลยนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แบบ วางแผนไม่ได้โน้ตไว้นะครับว่าจะบรรยายว่าจะพูดคุยออกมาในรูปแบบนี้นะครับแต่ด้วยเหรียญที่เข้ามาเอ้ยเดี๋ยวขอเก็บเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้ไม่ผ่านใช้ไปเก็บปนกับเหรียญผ่านใช้นะครับ นี่นะครับก็ลองดูนะครับลองสังเกตดูเหรียญที่ผมกล่าวมานะครับไม่ขายก็เก็บไว้นะครับมันมีราคาอย่าเอาไปใช้นะครับกับเหรียญสิบบาทพวกนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ